สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ ช่องพ่อเลี้ยงอินดี้นะครับ เหมือนเช่นเคยนะครับ วัวฝูงนะครับวันนี้วันที่สิบสองแล้วนะครับ เดินกลับมา ที่ไร่กันเองนะครับ จริงเขาเดินกลับมาตั้งแต่น่าจะตั้งแต่เมื่อคืนแล้วล่ะครับ แต่พอดีผมปิดประตูหน้าไร่ไว้ครับ เขาก็เลยนอนกันปากประตู ไร่ครับ ตอนเช้าก็จะเดินกลับเข้าป่าครับเพราะเขารู้ว่าเราปิดประตูไร่ไว้เขาเข้าไม่ได้ ก็ คือกำลังจะเดินกลับเข้าป่าครับพอดี ผมมาพอดี ก็เลย ตะโกนเรียกเขามานะครับ เวลาเราตะโกนเรียกเขามาเขาก็จะมานะครับเขาเขาจำเสียงเราได้ครับ มาเพิ่มเข้ามาเร็ว มาใหม่เข้ามาเร็ว มามาเข้ามาเร็ว นี่ครับ จ่าฝูงล้วนๆเลยนะครับ แม่วัวนะครับ อันนี้เพิ่มนะครับ บุญเพิ่มครับ อันนี้ จะแหลม แล้วก็ไหม อันนี้เลี่ยมโอ้โห มีแต่แม่เฒ่าทั้งนั้นเลยนะครับที่มา <laughs> แหลมลูกฝูงอยู่ไหนเนี่ย หืไม่เอาลูกฝูงมา ลูกๆไปไหนหมด เดี๋ยวเขาได้ยินเสียง ลอก พวกแม่เฒ่าพวกแม่แก่พวกนี้เดี๋ยว วัวฝูงเขาก็จะ ตามมาที่หลังนะครับ สิบเอ็ดวันครับวันนี้วันที่สิบสอง มาคอกเองได้ ตั้งแต่ตอนช่วง เทศกาลหาเห็ดนะครับ ที่เราไม่เจอ เราไม่เจอวัวฝูงเลย เขาอยู่บนป่านู้นครับ ที่ผมรู้ว่า วัวฝูงกลับมาตั้งแต่ น่าจะเป็นตั้งแต่เมื่อเช้ามืดนี่นะครับเพราะว่ามันมีรอยครับ รอยวัวเดินมาที่หน้าประตูไร่ มีรอยเดินมาแล้วก็ เหมือนเขานอนอยู่หน้าแถวแถวหน้าประตูไร่ครับ คือเขาเพิ่งเดิน เพิ่งจะเดินกลับ กลับเข้าป่า เพราะว่าเขามาเจอแล้วประตูไร่เราปิดไว้ เขาก็จะเดินกลับเนี่ยครับ เดี๋ยวเรารอ รอวัวฝูงมาให้ครบก่อนนะครับ ไปป่าสิบเอ็ดวัน ที่เหลือเริ่มทยอยมากันแล้วนะครับ เริ่มได้ยินเสียงลอก เสียงร้องกันอยู่ข้างๆไร่เนี่ยนะครับ มาเถอะ ไม่ต้องร้องหรอก ไปสิบกว่าวันจำไร่ตัวเองไม่ได้ไง มันมีอยู่ตัวหนึ่งนะครับ เชือกลอกมันเหมือนจะหลุดนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องขยับเชือกลอกมันใหม่นะครับ เมษาครับ เมษาอ่ะเร็ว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 อ่ะเร็ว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 อ่ะเร็ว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  อ่ะมอมแมมมาเร็วๆ ตอนนี้ วัวฝูงก็ มากัน ครบแล้วนะครับ บางตัวก็ อยู่ในไร่ตรงมุมๆแถวนี้ครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการเดินไล่ เช็คนะครับ ว่ามีตัวไหนเป็นแผล เป็นอะไรกันหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับ เย็นนี้เราก็จะให้เขานอนในคอกหนึ่งคืนนะครับ พรุ่งนี้เราก็จะปล่อยออกป่าเหมือนเดิม โอเคครับ วันนี้ผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ครั้งหน้าผมจะลงอะไร ให้รับชมอีก คอยติดตามชมกันนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณสำหรับ การกดติดตาม กด ไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ขอบคุณนะครับ